งานแข่งม้าแบบดั้งเดิมของทิเบตจัดขึ้นเป็นเวลา 3 วันที่เมืองแชงกรี-ลาเขตปกครองตนเองทิเบตตี๋ชิ่งในมณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวในการเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างหรือเทศกาลแข่งเรือมังกร การแข่งขันขี่ม้าแบ่งเป็นความเร็ว 1,000 เมตร 3,000 เมตร และ 5,000 เมตร การแข่งขันยิงธนู และการแสดงการขี่ม้าประกอบดนตรีของชาวทิเบต นักท่องเที่ยวบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้ชมการแสดงที่งดงามตระการตาเช่นนี้ งานแข่งม้าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในยูนนาน และเป็นหนึ่งในเทศกาลชาติพันธุ์ดั้งเดิมที่สำคัญที่สุดในแชงกรี-ลา เทศกาลเรือมังกรเป็นวันหยุดประจำชาติของจีน จัดขึ้นในวันที่ 5 เดือน 5 ของปฏิทินจันทรคติจีน เพื่อรำลึกถึงชีหยวน กวีที่มีชื่อเสียงจากยุคสงคราม ที่ได้รับการยกย่องในเรื่องความรักชาติ และความอุทิศตนให้กับวงการกวีคลาสสิก